โยม อะไรนะยาประจำที่มาด้วย
หนึ่งฤทัยค่ะ
หนึ่งวิไทย มาประจำก็ถามประจำอยู่เหมือนเดิม นามสกุลอะไรนะ
สังหจันทร์ค่ะ
มีน้อยก็ไป ไปโรงเรียนอุบลวิทย์วันเกิดเขาเป็นเรื่องของเงินหมดทุกลูก วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ แปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกหญิง จันเพ็ญ โนนตูมพร้อมด้วย ร้อย
พันตำรวจ
พันตำรวจ
โท
โทหลวงพ่อจะเพิ่มยศให้ลงไหม พันตำรวจโทหนึ่งฤทัย สังหจันทร์ได้มาทำบุญวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่าหยุดแปลงจงปกปักรักษา ร้อยตำรวจเอกหญิง จันเพ็ญ นูนตูมและก็พันตำรวจโทหญิง หนึ่งฤทัยสังหจันทร์ขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภาละทุกที่กาลาดีการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา ติโย วิวัจจันตุสัมภโลโกวินา เตภวัตวันตรายโยสุขีเท ยุโกภวะอภิวาทนาเสียมเอสเนจัง ธรรมจายโนจัตตารโอธรรมา ทันติอายุวันโนสุขังปาลังสาธุสาธุ วันนี้กองเมืองเนาะกองเมืองเนาะ